บุรีรัมย์เนี่ยได้แชมป์ไทยลีก 8 สมัย ซึ่งในปีนั้นเนี่ยการไฟฟ้าได้ 61 แต้ม ครั้งที่ 2 ในปี 2554 ใช้ชื่อว่าบุรีรัมย์ PEA โดยครั้งนั้นนะครับได้ถึง 85 แต้ม ครั้งที่ 3 นะครับในปี 2556 โดยได้ใช้ชื่อว่าบุรีรัมย์ยูไนเต็ด และปีนี้ถือว่าพิเศษเป็นอย่างมาก บุรีรัมย์ไร้พ่าย โดยชนะ 23 เสมอ 9 แพ้ 0 สมัยที่ 4 นะครับปี 2557 บุรีรัมย์ได้ 79 แต้ม สมัยที่ 5 ได้ 84 แต้ม และครั้งนี้นะครับก็เป็นแชมป์ไร้พ่ายอีกเช่นเคย ถือว่าสุดยอดเลยนะ ครั้งที่ 6 นะครับ บุรีรัมย์ได้ 86 แต้ม ซึ่งตั้งแต่ก่อตั้งถึงปี 2560 ครั้งนี้บุรีรัมย์แต้มเยอะที่สุด แต่ก็ไม่ได้หยุดอยู่แค่นั้น ในปีถัดมา 2561 บุรีรัมย์ก็คว้าแชมป์ได้อีก โดยเป็นแชมป์ไทยลีกติดต่อกัน 2 สมัย ซึ่งก่อนหน้านั้นเนี่ยบุรีรัมย์ก็เคยทำได้ 3 สมัยซ้อนแล้ว แต่ปีนี้นะครับเป็นปีที่แต้มเยอะที่สุด 87 แต้ม และครั้งที่ 8 นะครับ ครั้งล่าสุดฤดูกาล 2564-2565 บุรีรัมย์ทำไป 62 แต้ม